ทวนธงไม่เปื้อนโลหิตขุ่นมัว คงไว้ซึ่งชื่อผู้คลั่งสงคราม
พบพานต้องใจดื่มให้ท่าน ผูกม้าต้นหลิวข้างตึกสูง
เพลงบรรเลงของข้าไม่มีใครเอาชนะได้
เอาชนะข้าได้ เจ้ามั่นใจแค่ไหน
กระบี่นำใจประสาน
ดาบซึ่งตีจากเหล็กธรรมดา มีพลังล้นพ้นเพราะความเพียร
เอาชนะข้าได้ เจ้ามั่นใจแค่ไหน
กระบี่นำใจประสาน
คลิกเพื่อทำภารกิจหลัก
อ๋อ เจ้าตื่นแล้วเหรอ
หมู่บ้านฉางเล่อ ทำไมข้าอยู่ที่นี่
เจ้าไปช่วยจางซุนซิงยี่ กลับถูกศัตรูทำร้าย เจ้านายช่วยเจ้ากลับมา เจ้าลืมแล้วหรือ
คลิกเพื่อสวมใส่และติดตั้งอาวุธ
เจ้าเองก็รู้ ท่านลุงจางซุนเป็นคนออกแบบที่นี่เอง มันถึงได้สวยงามเช่นนี้
ส่งของในมือเจ้ามา
ที่นี่มีภาพที่แหว่งแผ่นหนึ่ง ข้าจะลองต่อดู อาหมาน
เจ้าเก่งกาจไม่ใช่น้อย ถึงได้รับการยอมรับจากอาจารย์ แต่ข้าไหว้ครูก่อน เจ้าต้องเรียกข้าว่าศิษย์พี่
ถ้าจะเข้าประตูต้องผ่านด่านก่อน
จอมยุทธน้อยฝีมือไม่ธรรมดา ข้าคือผู้ดูแลเรือนชิงเหลียนเซียเสี่ยวเอ๋อ ขอแสดงความยินดีกับจอมยุทธน้อยที่ผ่านด่านสำเร็จ
ข้าผ่านการทดลองด่านที่สามแล้วเหรอ ฮิฮิขอข้าประลองกับเทียนกงหน่อย ข้ามองหน้าเจ้า ข้า
คลิกเพื่อสลับโหมดวิชาตัวเบา
เร็วดังโบยบินคือเช่นนี้แล จริงสิ ป้ายคำสั่งนี้ไว้ทำอะไร ไปถามกำนัน มีจดหมายฉบับหนึ่งด้วย เนื้อหาบนจดหมาย พกของนี้ไปฟานโหลในฉางอัน แค่นี้เหรอ กระชับจริงๆ
คลิกบริเวณแผนที่ คลิกเปิดแผนที่โลก คลิกที่ไอคอนเพื่อไปฉางอัน
คราวนี้มีวิชาตัวเบา มีป้ายยุทธภพ ไปฉางอันน่าจะสะดวกขึ้นเยอะ ท่านท่านนี้ขอถามหน่อย ฟานโหลไปยังไง
มาใหม่สินะ อยากไปเปิดหูเปิดตาที่ฟานโหลหน่อยไหมล่ะ แต่เวลายังเช้าไป แม่นางทั้งหลายยังไม่ตื่นเลย
เจ้าเวียนเต๋อ เงินแค่นั้นคิดจะไปฟานโหลอีกหรือ
คลิกเพื่อทำภารกิจหลัก
ข้างหน้าดูคึกคักจัง ไปดูหน่อย
เจ้าข้าเอ๋ยทุกคนรีบมาดูเร็วเข้าเจ้าข้าเอ๋ยทุกคนรีบมาดูเร็วเข้าเท่าแก่ฉินรังแกคน
แม่นางเสีย เจ้าเตือนตั้งแต่เช้าไม่ซื้ออะไรเลย มีแต่ต่อราคาให้ลูกค้าเท่านั้น ลูกค้าน่ะดีใจ แต่ข้าไม่ได้เงินนะ
เท่าแก่ทำการค้าต้องมีมโนธรรมเจ้าดูปิ่นในร้านเจ้าสิ
หยุดผู้
ดีไซน์เป็นของปีที่แล้วอัญมณีบนนั้นก็เป็นเศษเหลือใช้ใช่ใช่พวกเจ้าทำเกินไปแล้วในทองคำก็ยังผสมกับทองแดงขายอย่างมากก็
นี่มันคนบ้านนอกมาจากไหน
ยังเหลือกำไรสามสตางค์ไม่ใช่หรือ
ปกติแล้วข้าได้กำไรตั้ง
ลองว่ามา
เท่าแกปิ่นนี้ข้าจะใช้สองตำลึงซื้อไว้อย่าทำให้แม่นางคนนี้ลำบากใจอีกเลย
โธ่เอ๋ยคุณชาย
ช่างซื่อจริง แต่เมื่อเจ้ายินดีจ่ายค่าโง่ ข้าก็จะไม่ขวาง
ปิ่นเหล่านี้ข้าไม่ได้ใช้ ขอมอบให้แม่นางเป็นของขวัญแล้วกัน แม่นางฉลาดจริงๆ ไม่ทราบฟานโหลตั้งอยู่ที่ไหน ในที่สุดก็หาทางเจอ
จอมยุทธ ข้าดูท่าทางเจ้าเป็นแบบนี้ ก็คงจะมาฉางอันเป็นครั้งแรกสินะ ฟานโหลอยู่ในเมืองฉางอัน แต่เป็นเขตเฟิ่งเหยงชางชั้นหนึ่ง ตาชิงเหลียนที่แท้เป็นอย่างนี้ ข้าบอกเบาะแสเจ้าได้ แต่เจ้าต้องช่วยข้าอีกเรื่อง
แม่นางเชิญว่ามา ไม่ทราบว่าหลี่จิ้งอยู่ที่ไหน
เวลานี้เขาน่าจะเข้าเวรที่หน้ารูปปั้นราชินีสวรรค์
นี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศในสนามรบ เจ้ารับมาได้เลย สมบัติในใต้ล่า คู่ควรกับผู้มีฝีมือนำไปใช้ประโยชน์ ข้าว่าเจ้าทำได้ จริงสิ หอมอะไรนั่น ข้าหาให้เจ้าแล้ว
แม่ทัพ เจ้าเป็นอะไรไป หมวกเอียง และบนหน้ามีรอยแดงสามรอยด้วย
ฟานโหลนี้ไม่ใช่ที่ง่ายๆ เจ้าเคยได้ยินเรื่องตลาดผีไหม
เข้าใจแล้ว
นั่นมันคือตลาดมืดที่เข้าได้ตอนช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น